Mitsubishi Heavy Industry Diamond Cup สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับทีมยอดนิยมในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นครับ และประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับ Senior Executive Vice President ครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ
えーこのようなえー場を提供していただきました、えーモナントユナイテッドですね、深くえー感謝を申したいと思います。
ค่ะสวัสดีค่ะเอ่อกระผมชื่อเอ่อเรียวสเกะไคจาก Mitsubishi Heavy Industry นะคะเอ่อครั้งนี้มีความยินดีมากที่ได้รับความร่วมมือจากเมืองทองยูไนเต็ดที่ได้มาเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
よろしくお願いいたします。
มิโนรุชิมิสึจากอุราวะเรดส์ค่ะ
大会ですけれども、三菱重工カップ、あの昨年はあの優勝ができなかったので、今年はですね、ぜひ、えー、チーム数も増えますけれども、優勝を目指して頑張りたいと思っています。
ครั้งนี้นะคะก็เป็นการจัดแข่งขันปีที่สามแล้วเอ่อเมื่อครั้งปีที่แล้วอะค่ะไม่สามารถชนะเลิศได้แต่ปีนี้เนี่ยมีการเพิ่มทีมในการแข่งขันเยอะขึ้นแต่ว่าปีนี้ก็อยากจะคว้าชัยชนะมาให้ได้ค่ะที่แพ้ในการแข่งขันรอบแรกนะคะก็อยากให้เริ่มต้นจากชนะรอบแรกให้ได้แล้วก็พัฒนาเรื่องด้านทีมเวิร์กแล้วก็มุ่งสู่การทำประตูค่ะ
ครับผมมีคำถาม
タイの少年たちも非常に実力があると思います。ただ、あのこういう三菱重工カップのようなですね、あの海外の同じ子どもたちと戦うということが、やっぱりレベルアップにつながるあのことになるのかなということと、まあ、日本は比較的練習量が多いです。ですから、あのタイのチームも、えー、もっともっと練習を、えー、毎日続けるなどすると評価できるかなと思います。
นะคะบอกว่าเท่าที่เขาดูนะคะเอ่อบอกว่าโอกาสในการเอ่อแข่งขันกับ เอ่อการแข่งขันที่จัดขึ้น เอ่อ จากต่างประเทศอะไรเงี้ยก็มีความสำคัญในการพัฒนาทักษะค่ะแล้วก็ทางญี่ปุ่นเนี่ยเอ่อเน้นในเรื่อง ปริมาณการฝึกซ้อมก็คิดว่าถ้าเด็กไทยเนี่ยได้ซ้อมเยอะๆเนี่ยก็จะได้พัฒนาค่ะ
ครับผมก็เป็นเรื่องได้รูปหรือยังครับขอเรียนเชิญมิลอสโจสิกครับขึ้นถ่ายภาพบนเวทีครับคุณอุทัยบุญเหมาะด้วยนะครับ เป็นทัวร์นาเมนต์พิเศษนะครับในช่วงปิดพัก ฤดูกาลของฟุตบอลไทยลีกนะครับมาเจอกันได้ที่สนามนี้นะฮะ มาดูนักเตะเยาวชนนะครับของทางอุราวะเรดส์นะครับก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับช่วงปลายเดือนกรกฎาคมจนถึงช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ Mitsubishi Heavy Industry